ในวันมาฆบูชานั้นสำคัญเราควรรักษา ทำนุบำรุงศาสนา และนำพาทำบุญตักบาตร ฝึกสมาธิเพิ่มความฉลาด ทั้งการไหว้การเวียนให้หลุดพ้น ปล่อยนกปล่อยปลากันทุกคน เด็กๆสุขล้นในวันนี้เอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูอ้อยใจนะคะ กับการเรียนรู้ออนไลน์ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้ในหน่วยวันมาฆบูชานะคะ มาฆบูชานั้นมีความสำคัญอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
หน่วย วันมาฆบูชา วันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูปได้เดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยที่ไม่ได้นัดหมายกัน และพระสงฆ์ทั้งหมดนั้นได้เป็นพระอรหันต์ กิจกรรมวันมาฆบูชาที่ควรทำมีดังนี้ 1. ทำบุญตักบาตร 2. ทำสมาธิ 3. การเวียนเทียน การปฏิบัติตนในวันมาฆบูชา การทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา การบำเพ็ญประโยชน์ และการบริจาคทาน สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติในวันมาฆบูชามีดังนี้ 1. การลักเล็กขโมยน้อย 2. การทะเลาะเบาะแว้งกัน 3. การดื่มสุราของมึนเมา